นี่ไหนบ่คือเฮาไหน
สบายดีพี่น้อง ดอบแรก นินข่าวว่าปลาเขินดอบแรกมาแต่เช้าว่าได้ เลยปลาตัวเดียว
เออเขาเบิ่งเขาเบิ่งบันซ้ายบัดนี้ โอ้มันมันแห้งแล้ว
มา น้ำแห้งลายเดียว
อันเออวันเขาว่าเป็นอะไรอยู่แล้วน้ำมันปลามันขึ้นบ่ได้ มันขึ้นบ่ได้มันจึกอยู่หั่นแหละ
เบิ่งไปเบิ่งกัน
เออเออจะตายตายตาย
เอาเบิ่งเอาเบิ่งเก็บบาทเอาเบิ่งหัน เอามันได้เบิ่งหัน
บ่ได้ดอกมันเห็นกล่องมันยาก
โอ้ โอ้มาขูดในลายขนาดเลย โอ้
บ่มีปลากดเนาะคุณ
เออของกันนะเออ ของไม่ว่าตัวนี้
พอเท่าเมื่อเฮ็ดที่เขานั่นเออเขาพอเท่าอีก
ของเจ้าวะนี่อยู่ในเศร้าวะตัวนี้นะวะ
เมื่อขายเนี่ยสอง
ว้าโธ่
เอาเมื่อขายเนี่ยสองเที่ยว
โอ้นี่ฮัน แม่นบ่
ไอ้
แม่น
หาที่พันนี่น้องนอนคือค้อนใหม่ไร
<laughs>
โอ้ อ่ะ
เอาเบิ่งเอเอาเบิ่งจังหวัด เออ
ฉันหานน้องใช่กันไหม
เออมานะเอาอ่อนนุ่นๆนั่นบ่มันได้แห้งๆนะเอ
สามแสนไอ้ไอ้น้องเฮ็ดเองอ่ะไอ้นอนเฉยๆหรือพ่อหรือแม่ไปเลยนะ
ไม่แล้วมันกลับมา
นี่นะ
เอาไอ้ตัวในมาก
ว่าใช่มันกลับ อะไรเหี้ยแพ้ไปเลยเนี่ย โอ้ คนไทย ไปเลยเนี่ย
บ่มาดอกมัน
เอาเบิ่งเอ
มึงสิบอกไอ้ตัวไอ้ต้น หัวต้น
เอาอ่อนนุ่นๆนะนะบ่มันแห้งๆนั่น
เดี๋ยวมาจะพูดพาวไอ้เต้าอย่าพาว
โอ้ได้ปลาโรด ปลาโรดบ่ฮะ
แล้ว
เจ้าไปน้ำแหง
อ๋อมันก็เบี้ยนยังเลยทำเหียได้ เอ๊ะนี่ขาดเบิดแล้วนะ
เจ้าคือบ้านไม้บ้านไม้เว้ยเต้าเอาไหม
เฮ้ย มึงไม่ได้เข้าโรงเรียนมั้
มันเจ้ามาแต่นะเอ๊ะนี่มันขาดเอง
โอ้ถือเสยเห็นบ่ฮะ บ้านนั่นนี่ก็ยังถือเสย
เอาสิ
เอา
กวง
เอาเมื่อกี้
เข้าเรียนมั้อีกวง
เนี่ยที่เขากำลังเสียลง ยูทูบ
เออยูทูบแหละอีกวงพี่ที่บอกว่าอยู่พี่ เขาชื่ออะไรวะเออ
อ๋อเจ้าเที่ยวเหรอ
ยาวมึง
โอ้ยสิดุนนะเอเอ้ย โอ้
ต่อคิวต่อยังเนาะเอาลาดคิวแสด มาเฮาอยากได้ได้
ได้โดดผู้ชายเอาก็ได้หนึ่งต่อคิวฮะ
เอามาพอทะอุ
เพื่อติดว่าดีแน่
มาลัดเลยไม่เข้าผู้ชนนะคะ โอ้ยตายเลย
โชคใส่เมาเลยนะเนี่ยพวกโชคเนี่ย
บ่ได้เมาหรอกเปลี่ยนเปลี่ยนไปเออ
อาจารย์พระราชนา
เจ้าจะว่า
มาแต่เลิกก้อนโม่คุณ
มาเถอะค่ะบ่ได้เจอ
ตั้งแต่สามโมงผมตึกอยู่นั้นมันมี
มันลืมพ่อลืมแม่มันเลยสามแสนมันลืมพ่อลืมแม่
ใช่ไหลสบ
ฮะ
ไอ้มันลืมพ่อลืมแม่มันเดียวคนวะ
ไอ้สามแสนน่ะลืมพ่อลืมแม่ไปเลยนะ
ไอ้ทีมันเรียกเรียก
ปล่อยมัน
เรียก
ว่าเงิน
น้องผมนี่ปลาดตัวเดียวกับจี้เฮ้ย ปลาดตัวเดียวกับจี้ ผมเป็นจี้นะเผาเอา
ปากเก็บปากเก็บปาก
ว่าต่อต่อแกะมันที่หัว
ไปซะ
ความเลย
ความใส่เต้า
ความเต้าเลยบักเต้า
ตายเอาที่ตะพงมัน คนได้เต้าตายตะพงตายเอง
ซักเด้ คงไล่ เดี๋ยวมันขาดง่ายผมเลย
แม่เขาว่าไอ้สามแสนลืมพ่อลืมแม่ไปเลยนะ มาไป
เนี่ยเขาตาครับ
เอาปลาบอกจากผงงาน
อ่าที่เนี่ยเขาตา
บ้านมัน
เอาใส่เนี่ยนะ ไอ้พงเอาได้ไอ้พงได้แล้ว จะไปว่าไอ้พง จะเอาปัญหา
สิบบาทก็บ่ได้โตหนึ่งเนาะ
เนี่ยมัน
แกบ่ได้วะ
ยิ้มครับนะดิ
มานอนกับไอ้แง่มาคือกันเนาะท่านบ้านพี่น้องเบิ่งสถานการณ์มันถืออยู่
นับไปอยู่แย่นะเลยเขาจะแย่หัว
เมื่อที่ช่วงน้ำไหลแห้งพี่น้องเอ้ย ไปกับบ้านแล้วแต่นี่
เขาทีนี้หรอกนะเขาจะเป็นตะเกียใหญ่โม
คนมันนายกว่าป่า
เขาจะประสาทสัมพันธ์เขาจะใช้คิ้ว
ไปกันใช้เดียว
เขาจะใช้คิ้วเลย ถามว่า พ่อมันจะมาดู
ต่อคิวกันขนาดเนาะ
พออีกเรื่องบ่นั่นเด้อ
บอลน้ำมันสูบไปฮะ
โอ้แต่ปลาโดดเนาะแต่เนาะ
บ
แน่นอนเนาะแต่ปลาโดด
ได้บ่ น้องบัวอันนั้นนี่
เองแล้ว
ฮะ มวยมองกันครับให้ดีบ่ได้กับบ่ได้กับบ่ว่าหรอก
ตึกตึกเรื่องตึกไง น้อยที่จะคอยดี
ท่านเพื่อนบ่ได้ขายเลย
ออกสับเฮ้ยดอดแห่เฮ้ย
โอ้
มันบ่ดอดซ้ำตัวนี่ก็ว่ามันดอดแห่
โอ้
ประมาณนี้เขา
เอาเบิ่งหามาเอาอีกเบิ่งไง
น้องเอาไว้อะไรนั่นจะเศร้า
ว่า อะไรจะว่าจะมัน
เออกูเอาเข้าโถมาดิ
โอ้ยเองกับเขาเขาให้โตซื้อ
จำวันคิวขนาดนอกคิวดิเนาะ
น้องก็เบี้ยนะ
ว่าได้แต่วันเดียวเลย วันอื่นก็วาดบ่ได้
ก็จะแก้โก้โก้ผ่าน
โมเจอเอโมมานเหรอ
มามาไปต่อที่หาด้านที่ได้นี่
คิวเป็นคิว
นัดคิวเอาไหมได้เดี๋ยว
เล่นนี่หมดที่แล้วนี่ ที่
เฮ้ยเพิ่นมาไปยืนบอลรับที่ว่าเฮ้ครับ
สี่ โอ้เขาไปคือได้หลายแต่ว่า โอ้ของไผ่ของเจ้าเบิดบ่
ไป
อันนั้นปลา
ถุงเดียวของข่อย
ของไผ่ใส่ปลาดุก
ของอันนั้นลูกผง บ้านเพชรอยู่ที่ไหนมาหนึ่งนะเห็นเขาบ้านเขาเมื่อตัวนี้
นี่บ่จ้ะ โอ้
เขาบ้านไหนก็ได้ เขาบ้าน
เปลี่ยนบ่ดีกว่า
ไม่อยู่นี่บ่ได้นะจ๊ะ
เฮ้ยหมอน่ะอย่าดัดคิ้วอย่าดัดคิ้วก่อน ว้าถ้าอยู่เลย
มาใหม่มาใหม่ จงตัวแล้ว
มันนี่
เออ
เฮ้ยเรากระตุกห้อง มาที่ตัวหน่อย
เออ เอาที่ยกก่อนสิ
เออ
เราขาวันนั่น
เรา ไหนเออเพื่อสุขภาพ
ขาเสื้อโควิด
โควิดแล้ว
ขาร้ายจนเมาเลยเนาะโควิดกับเมาเจ้ากับเมาเนาะ เอา
เพื่อสุขภาพ ไปว่ามันล้างชุดมัน มันกินกระตุก เออ
เออ ที่ดอกเมื่อมัน
ยำโรคโควิด ไม่พอแล้ว เอาไปในโควิดนี่มันบอกว่าดี ถ้าปล่อยไร ยกขึ้นมา
โอ้ โอ้ ชิมานอยู่บ่ครับนี่ โอ้บ่คือจ้ะ น่าสองตัวเซยเจ้า สองตัวเจ้า สองตัวพี่น้อง
บุไร
บาดแดก
จะไหนเดี๋ยวว่า
ปรากฏเริ่มขึ้นแล้ว
สิบ สิบบาทเลยนี่
ต่อคิวต่อคิวมาก่อนมาก่อน
ปรากฏ
กลับขึ้นกลับขึ้น
สมบัติยังไม่แทรกคิวคนนะเนี่ย
แต่เราเรา
คือไหนจะเห็นใส่ใส่ใส่
เอาหน้าใส่ก็ โอ้ได้ได้เนาะ
โอ้ไร
โอ้มันขนาดเนาะเจ้าเนี่ย
โอ้มันกำลังมันนี่ เขาก็ลงเขาก็ลงมาเดียวแล้วนี่ไล่รับนี่ โอ้สิไป
ขอกันได้สองตัว
โอ้
มันสิรุดไปเด้า
ไปคือกันแล้วมาเบี้ยมัน
เอาอีกเขา ไปต่อคิว ต่อคิวต่อคิว
อันนี้เล่าในเขาปล่อยนะ
โอ้ยซื้อวัดคิวยังเหรอบ่เอ ซื้อเนี่ย
เนี่ยกูมั่งวังแล้วเพิ่งกดนี่
แต่ว่าปลาคาร่ำปลาตอนขึ้นมาทำอีก
มา โอ้ขารับปลาสุดท้าย
โอ้ได้สองตัวพี่น้องเอ้ยบางอย่าง เอาอีกเอาอีก ต่อคิวต่อคิว อ่าเนาะเรา
เวิร์ก
มันไฟมันมัน
เออ
เอาแล้ว
เอาเลยไหมเอ
เออมาถึงหรอก
โอ้ย
โอ้ย
มันน่าเจ็บกันแหละมันอูงานซื่อๆมันอูงาน
กินมานะออกที่ว่าต่อคิวไว้ที่ว่าเนี่ย
อูงานแล้วอูงานแล้ว
มาเสียไปถึงตาเอาเลยโอ้ยเนี่ย
คนละแสนเลย
เออ
ก็เทไปจับ
แม่กู
ก็เทไปจับยังไง
โอ้
ว่าโอเคครับมาพี่ เออพ่อจะรออยากให้เพื่อนไรจังน้อยจังตู้ของตัว
โอ้
นี่เองนี่
บอมันมันมันสิเก่าฟังเด้ฮึเจอเฮ้ย เจอเฮ้ยเจอตำตำมึงยาดิไปเดี๋ยวบ่จัก
เจอเจอตามตาม
ตำไปตำลูกให้สักโผ
เด็กนี่
โอ้สองเฮ้ย
นี่นะ
สาม
สามสี่นั่นเด้อ
เชี่ยจะตัวน้อย อืม สองบาท
หาไฟเนาะ
มันหนามันแห้งหลายปีมันเพิ่ม
แมน
มันไหลเอา
ปล่อยมันใส่ตัวหน่อย
เคยให้เคย
เจออีกแล้ววะ
เคยเลย
ไปยัง
ผ่านโอ้ภาษากลางเมียคาร่ำของปลาของคาร่ำเมีย
ว่า
โอ้ลายเลย
เอาให้มันแตกเลย
มันมาเลยมันกัดเอา เร็วมันนี่
โอ้บ่ถือกับเอาขึ้นซะอ่ะ
ผมก็เราก็จะขอกล้องนะ เอากล้องจะได้ว่าได้เปิดเปิดบอกโอ้ ได้เลยนะ
โอ้ เห็นว่าได้นี่กับมานคือกันเนาะเจ้าเนาะ ลีลาในตีเขาน้อยหนึ่งกะเอาเลยเอาเลยเอาไส้ก่อนตี
เอาส่งเอาใส่ว่าโอ้ย มันหลายโหมันจะเห็นปลา เฮ้ยมันขาเฮ้ย
มิดเลย
ยันยังเหรอเว้ยบัดนี้จะมันอยู่กัน
โอ้ยเสียใจเลยอ่ะใจเออ
มิดบัดนี้วันที่สามมิด
ยันยัง
เหยียบมันเออเหยียบตีนไฟ
โอ้ย
ยัง เราคือเราเข้าน้ำแห้ง โอ้มูลน้ำแล้ว ป้าตัวมันเป็นใหญ่ โอ้ยความหนักแห้ง ยืนมาอยู่ได้ละ โอ้ หอดหอยผี เม็ดเด้อเฮ้ย เม็ดเดวันนี่ มันต้องเจอเขามา ทุ่มเทขนาด โอ้แหขาดดี เม็ดจีดี ไหนสอง
ร้านพี่น้อง
บอกเองก็มาแต่ว่า
ไม่ต้องรอ
ฮะ นี่เบื่อนะ
โอ้ย
เออเดี๋ยวอู้ มานขนาดเลย
อ่ะ ไม่อยาก
เออ มา มามา แหมันใหญ่หลาย ต้องแหน้อยๆบานพอดี มิด แต่ว่า
รู้สิเลย
ฮะ โอ้ปลาใหญ่อยู่วะมัน
ไป
เฮ้ เฮ้เนาะมันสบายอยู่เนาะ
ขึ้นไป
เอา เจอบ่เนี่ย เนี่ย ลูกแห เปลี่ยนแห ดู ย่างย่าง แหแหยางแล้วนี่คักกี่เนาะ
ลงไว้
อืมลงไว้ นี่ ก็เจอแล้ว เห็นบ่
ถึงให้มาเบิ่งลองเห็น แค่นั่งบ้านแบบผม จะไหลกลางอย่างนะ เอาที่ได้เอาหยางเนาะเอาเอาปลาเนี่ย
ฮะ
เอาหยางให้คู่หยาง
อืม
ท่านโมมี่หวยท่านโมมี่ เอาเรื่องเรื่องมีหวย
เอา นี่ เดี๋ยว เนี่ย เอา อู้อู้ อู้นี่นี่นะ มาเจอบัดนี้เจอบัดใด หาโรดบัดนี้นี่ บอกบัดเจอก็โดดพี่น้อง บ่พลาดแล้วนะขันแหยางพี่น้องเห็นไหมโอ้ย บ่จมูก ไปซับ ปรากฏ ไอ้บอกแหตัวนี้มันบ้านบ่ได้ เอาไหมเอาไหมเอาอีกโอ้ขอเฮ้ย เม็ด เม็ดเธอรอบนี้ มันมันออกว่างโคตร นี่เด้นี่ตัวหนึ่งเออ ได้ได้นะมวย ไป เมื่อพอละคำหมูแดงจะว่ากันไหม หมูแดงมาอีก ได้หาวโต เขาหันได้ลาอยู่ แฮเอามันขาดเนี่ย เป็นแฮดีลงไงนะมันบ่อนบ้านมันกะน้ำแห้งลายเนาะ โอ้คันแบบว่าน้ำธรรมดานี่ ตามเจ้า ป่า ไอ้พวก เมื่อรับแน่นี่
อืม
นี่ได้เท่านี้พี่น้อง
เองเลยลาเต๋
เออมันแห่เข้ามันอันนี้
เนี่ยยาง
แห่อย่างมันลงง่ายแล้วมันหนักน้ำ
มันลงนะมันเขาเผาแต่ปีนก็บอก
อืม
ป้าขึ้นอยู่แล้วหักมันแทง
ไปพี่น้องปิดคลิปเพียงแค่นี้เด้อพอกันคลิปหน้า